สวัสดีครับ ที่นี่ช่อง Diy bychat วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาประดิษฐ์ปลั๊กเซฟตี้ครับผม เพื่อเอาไว้ทดลองระบบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอาไว้ที่โต๊ะทดลองหรือว่าช็อปช่างนะครับผม ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าจะต้องมีใช้นะครับผม เพราะว่าระบบไฟฟ้าถ้าเกิดมีการช็อต มีการ spark ขึ้นมา จะตัดระบบไฟทั้งระบบ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่มีการ safety พอ อันตรายอาจทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านพังเสียหาย รวมทั้งตัวท่านเองก็จะเกิดอันตรายถึงชีวิตครับผม วันนี้ผมมีการสาธิตให้ดูด้วยนะครับ จะต่อกันยังไง มาดูดีกว่าครับครับผมก็มาถึงโต๊ะทดลองแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาปลั๊กเซฟตี้ที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อุปกรณ์เหลือใช้ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราโดยทั่วไปเราก็นำมาทำการ ดี ไอ วาย นะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดที่เราซื้อหามานะครับครับ ตรงนี้ผมก็จะทำการทดลองประโยชน์ของของปลั๊กเซฟตี้ตัวนี้ให้ดูก่อนเนาะนะครับผม ตรงนี้ประโยชน์แรกคือ ถ้าเราทำการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เกี่ยวกับระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผมจะขอเน้นย้ำว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหลอดดวงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเกิดมีการต่อถูกนะครับ ถ้าผมเปิดไฟนะ หลอดไฟเขาก็จะติดปกตินะครับ ถ้าปิดก็ดับนะครับผม ตรงนี้แรงดันไฟก็จะปกติเหมือนเดิมนะครับ ผมจะทดลองให้เห็นหลายๆขั้นตอนนะครับถ้ายังไม่เปิดสวิตช์ไฟนะครับ ไฟก็ยังไม่ออกมาถึงเต้ารับนะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีไฟครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดสวิตช์ครับ แรงดันไฟ เอ ซี ก็จะวิ่งออกมาในในเต้ารับสองช่องนี้นะครับผม ครับผม ส่วน กรณี ถ้าเรา เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมสาธิตนะครับ ซึ่งน้องๆก็ถ้าจะทำตามอย่างก็ต้องต้องต่อปลั๊กอันนี้ให้เป็นก่อนนะครับ ไม่ให้อยู่ๆเอาปลั๊กอันนี้ไปเสียบทดลองที่เต้ารับ บ้านเรือนโดยปกตินะอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ นะครับผมก็จะบิดสายสมสมมุติว่ากรณีด้วยผมเหตุผลที่ว่ารีบร้อนหรือว่า ต่อผิดนะครับผม นะครับ กรณีก่อนที่จะทดสอบก็เราก็ต้องปิดสวิตช์ก่อน กรณีอันนี้เลยนะผมจะบิดให้ดูเลยนะ นี่คือการต่อ ต่อการ short circuit ของอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับผม ครับผมผมก็จะเสียบเข้าไปก่อน ในระหว่างที่เสียบเข้าไปเนี่ย เราก็ ดวงไฟก็จะไม่แสดงผลนะครับผมเมื่อไหร่ที่ผมเปิด ดวงไฟดวงนี้จะติดฟ้อง โชว์สถานะว่าเกิดการผิดพลาดในระบบที่เราทดสอบนะครับผมในในการต่อ แล้วก็ปิด แล้วก็ย้อนกลับมาตรวจเช็ค เกี่ยวกับ ระบบที่เราต่อทดลองนะครับจะเป็นต่อพัดลม ต่อหม้อหุงข้าวต่อหลอดไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นระบบสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับผม ตรงนี้เป็นข้อดีนะครับผม ครับผม ก็ ทำการทดลองการผิดพลาดและ ถูกต้องให้ดูแล้วเนาะครับผมสองอย่าง แล้วต่อมาผมก็จะมา ทำการ ประกอบ ตัวนี้ใหม่ให้ดูอีกครั้งนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ จะมาเขียนวงจรให้ดูก่อน นะครับผม วงจรก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายครับผมง่ายๆนะครับ ก็คือ ลาย ลายก็วิ่งมาครับผม ก็เป็นสวิตช์ แล้วก็เป็น ดวงไฟครับผม ที่เป็นไส้นะ ต่อไปก็ เป็น เป็นปลั๊ก ผมจะใส่ปลั๊กสองช่อง ครับผม ครับ นี้ N N ก็วิ่งมาเลย ครับผม ครับผมจำถึงกัน เอ็นนะ นี่ลาย นี่ลายครับผม นี่ก็เป็น ประมาณร้อยวัตต์ขึ้นนะครับร้อยวัตต์ขึ้นไปนะครับ นี่ก็สวิตช์ สวิตช์ธรรมดานี่แหละครับ สวิตช์แบบนี้ก็ได้นะครับ ปลั๊กก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผมได้หมดนะครับขอให้เป็นเต้ารับ ลักษณะ เสียบได้ใช้งานได้ดีปกติสวิตช์ก็ เป็นแบบไหนก็ได้ครับผมถ้าวางไว้ก็เป็นอย่างนี้ ดวงไฟก็คือ ดวงไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ เต้ารับก็คือตัวนี้นะครับผม นะครับ ตามนี้เลย นะครับ ถ้าวางก็อยู่อย่างนี้ เข้าใจง่ายๆนะครับผม แล้วผมก็จะเริ่มต่อนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะใส่ไว้เรียบร้อยบางส่วนแล้วนะครับ ผมก็ไม้ธรรมดานี่แหละครับ ไม้ธรรมดาแป้นรองธรรมดาเรานี่แหละครับผมของเก่า ก็เป็นขั้วหลอด อี ยี่สิบเจ็ด ครับผม หลอดนี้เป็นหลอด ดวงเทียนร้อยวัตต์ขึ้นไปนะครับต่ำกว่าร้อยวัตต์ไม่ให้ใช้ นะครับสองร้อยวัตต์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ็อกลอยครับผมยึดกับแป้นไม้โดยตรงแล้ว ผมก็เริ่มต้นก็นี่เข้าปลั๊กไว้แล้วนะครับสาย ผมก็จะสอดเข้ามา สอดเข้ามาในกล่องแล้ว ดี ไอ วาย ของเก่าใช้ให้เกิดประโยชน์ครับผม ก็ถ้าดูตามวงจรแล้ว ลายก็จะต้องมาสวิตช์ก่อนนะครับ ครับผม มาสวิตช์ก่อนนะเนี่ย ช้าๆเนาะ ลายจะมาเข้าสวิตช์ก่อนนะ แล้วก็ล็อก ขันสกรูล็อก อันนี้นิวตันผมจำรอไว้เนาะว่ารอชุดปลั๊กไว้ ไม่น่าสับสน คือจะมาเข้าข้างล่างแล้วก็รอออกข้างบนนะครับคือคือคือเข้าคือลักษณะตรงนี้นะ รอที่จะออกไปก็คือคือข้างบนนี้นะนะครับ ข้างบนนี้ก็ไป ดวงไฟวิ่งมาหาเขาก่อนเลยนะครับ ดวงไฟก็จะวิ่งมาหาเขาเส้นหนึ่ง จะสั้นหน่อยดวงไฟ ใส่เข้าไปเนาะ อีกเส้นหนึ่งของดวงไฟเห็นไหมครับเพื่อนๆ อีกเส้นหนึ่งของดวงไฟเนี่ยที่มาจากขั้วหลอดนะนี่นะเห็นไหม อันนี้รับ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 ไฟเข้าสวิตช์ละ รับไฟที่ออกจากสวิตช์ละ แล้วมาดูวิ่งเข้าไปหาดวงไฟ ดวงไฟคือดวงนี้ และที่ออกจากดวงไฟ ก็คือจะไปหาปลั๊กละ ไปหาชุดลายละ หาชุดลายแล้วนะ ชุดลายปลั๊กสองช่องก็ต้องมีตัวจ้ำนะครับผม ตัวจ้ำเนาะ ใส่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็เข้า ตรงนี้ ถ้าดูฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับก็ขันสกรูเข้าไป ให้แน่นแหละเนาะ ทำอะไรก็ให้แน่นๆ ครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็นิวตัน นิวตันก็จะมาเข้าเลย ครับผม นิวตันก็จะมาจ้ำรวมกับ ถ้าเป็นนิวตันก็คือเส้นนี้นะ ส่งมาเนี่ย ก็คือมาเข้าปลั๊กเลยปลั๊กแล้วก็โดดมาหากัน นี่ก็คือตัวนี้นะ เนี่ย นี่คือคือตัวนี้นะคือโดดมาหากันเนี่ยตัวนี้ และอันนี้คือคือเส้นส่งมาเนี่ยเส้นนี้ เส้นนี้ส่งมาแล้วนี้โดดหากันนะครับ สามารถทำตามได้ครับผม ก็ล็อก สกรู ถ้าเพื่อนๆมี ของอุปกรณ์ใหม่ก็ใช้ได้นะครับไม่ใช่แต่ใช่ว่าให้เอาของเก่ามาใส่ ผมก็อันนี้คือผม ยกตัวอย่างมาให้ ให้ดูว่า ผมเอาของเหลือใช้มา modify ดี ไอ วาย ทำให้มีประโยชน์ครับผม ก็ของใหม่ก็ใช้ได้นะครับ น้องๆที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ ถ้าคิดว่าตัวเอง ไม่แน่ใจก็ต่อไว้ใช้บ้างก็ดีนะ นะครับผมไม่ งบประมาณก็ไม่เท่าไหร่หรอก ครับ ไม่น่าจะไม่ไม่เกิน ร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็ล็อกตัวนี้ไป สกรู ยึดหน้ากาก ถ้ามีสว่านแบตก็สะดวกสบายหน่อยเนาะแต่นี้ผมก็ ลูกทุ่งไว้อย่างเงี้ย ครับผมเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้เลย ที่เมื่อกี้ที่โผล่มาก็คือ ผมจะเอาไว้ตรวจเช็คกระแสครับผม เวลา เวลา ตรวจสอบโหลดหนักๆผมก็จะเอา digital clamp meter มาคล้องตรงเนี้ยนะครับผมให้ ให้รู้ว่ากินกระแสเท่าไหร่ครับผม ผมก็จะเสียบเข้าไปแล้ว อันนี้ก็ ทดลองอีกครั้งหนึ่งให้ดูเนาะ นะครับผมนี่นะ ต่อตามนี้ ขอแนะนำว่าให้เป็นแค่ระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ อย่าเอาไปทดสอบแรงดันที่สูงกว่านี้นะครับ ผมก็จะเปิด ก็จะติดปกติครับผม เห็นไหมครับ ติดปกติ แรงดันที่สูงกว่านี้อาจทำความเสียหายให้ อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าตัวท่านเองได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ คือบิดจ้ำรวมกันเลยนะตรงนี้เห็นไหม ครับแล้วก็เปิด ไฟก็สว่างจ้าสว่างมากคือเรา จะบ่งบอกว่าเราทำอะไรผิดพลาดแล้วล่ะในระบบนั้นอ่ะ นะครับ เขาถึงจะสว่าง แต่เขาก็ไม่ช็อต หรือว่า spark เกิด เกิดช็อตอย่างรุนแรงในระบบนะนะครับผมนี่นี่ข้อดีของตรงนี้ ปลั๊ก ต่อง่ายทำง่ายครับผม สามารถ เอาไว้ทดสอบ ชุดเล็กๆเกี่ยวกับการซ่อมแซมระบบไฟครับผม ถ้าชอบคลิป วิดีโอแบบนี้ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ช่อง Diy bychat ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป โอกาสหน้า พบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ